มันเศร้านะ
ไม่เป็นไรเตอร์ ชีวิตก็แค่นี้แหละ
ยังไม่เศร้าอ่ะ
ไม่เศร้าเลย
เก่งว่ะ
ใช่
เออ
เอาเตอร์
ติวเตอร์ คุยกับเราหน่อยได้เปล่า
ครับ
คือเรารู้ว่าที่เราบอกเลิกเธอไปอ่ะเธอคงเสียใจมาก คือ เราเห็นใจเธอนะ แต่ เรามีเรื่องจะรบกวนอ่ะ คือพอดี แม่เราป่วย เป็นเหมือนเราเลยคอพอก เธอช่วยเราหน่อยได้ไหม เราขอสัก200,000รักษาแม่ได้ไหม
แต่เมื่อวานเธอก็เพิ่งไปเดินเล่นกับแม่ไม่ใช่เหรอ
อุ้ย
อันนี้แม่อีกคนนึง
แม่ไหนอ่ะ
แม่ของป้าข้างบ้าน
อ๋อ โทษทีนะเราไม่สนใจเท่าไหร่ ขอบคุณนะ
โอ้ หลอกยากจริงๆ
พี่ไทย
อ้าว
พี่ไทย
อะไรครับ
นี่ขอโทษนี่รู้แล้วว่านี่รักใครอ่ะพี่ไทย
อ้าว
พี่ไทยกลับมาหานี่ได้ไหมพี่ไทยพี่ไทยอย่าหนีนี่สิพี่ไทย
ครับครับครับ
นี่ขอโทษนะที่นี่ทิ้งพี่ไปวันนั้นน่ะกลับมาหานี่นะ อยู่มาทำไมอยู่เป็นใคร
นี่เป็นเพื่อนครับผม
เอ้าอยู่เป็นเพื่อนเขาเหรอลูกเป็นเพื่อนเขาเลยทำอะไร
ใช่ใช่เพื่อนผมครับ
เอ้าไม่ได้สินี่ก็เป็นเมียนะไม่ใช่เป็นเพื่อนนะ
เอ้าเลิกกันไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เลิกกันแล้วครับ
ยังไม่เลิกสิยังไม่เลิกยังไม่เลิกกันเลยยังรักกันอยู่เลยเอ้าอยู่ทำไมหนีแล้วเหมือนรังเกียจ
ใช่
นี่รังเกียจไอ้
ใช่ ไอรังเกียจเขา
I don't care Boston I don't care you say but I care just my life เราแต่นะไป พี่ไทยพี่ไทย
เราไม่สนใจเขาแล้วครับเพราะเรา move on แล้วครับผม
Move on. Yeah.
No, yeah. No. Listen up. เธอไม่คิดถึงหัวใจอื่น Baby เธอไปไม่พูด No, yeah, no. มีใครที่รู้จักตอนตื่นแต่ว่าฉันไม่มีสิทธิ์เท่าคนอื่น ไม่ต้องสืบเยอะเธอมันลวงหลอกไม่ต้องรอเธอว่า move on ไม่ต้องทักทายเพราะฉันเป็นหมอไม่ต้องมายุ่งหรอกไม่ต้องมาพูดหรอกเพราะฉันน่ะจะไม่ฟังคำลวงหลอก
ไม่เชื่ออีกแล้วที่จะบอกกันไปอยู่กับเขาเถอะเดี๋ยวไม่มีความหมายทิ้งฉันเอาไว้ And now I'm brave enough to say goodbye เดินจากกันไปได้แล้ว Baby I will move on now ไม่อยากจะเจออีกแล้ว All our pictures got burned down ไม่จำเป็
นต้องพูดไม่ใช่คนที่ stupid girl
I'm taking back all the words I said 'cause I don't need it no
Cause I am not your ตอนนั้นทักไลน์ฉันตอบไม่ว่างอยู่เหมือนกับตอนจะเลิกแล้วทำไมก็เหมือนกู
Yeah บางทีก็แอบหวัง ก็มีบ้างที่แอบฝันกันอยู่คนเดียวก็คงดีก็อยู่กับคนที่ไม่ใช่ the one คนที่แค่แต่เราก็เจอกันในเกม Oh baby come play with me I'm about to start it again ระดับฉันนะ king nobody takes it away you can't stay I'll be on my way to a better world huh honey ไปเถอะและไม่ต้องหันกลับมาผมยินดีที่เราต้องจากกัน girl
ไม่ต้องเจ็บเยอะเธอมาลวงหลอกไม่ต้องรอเธอว่า move on ไม่ต้องทักทายเพราะฉันเป็นหมอกไม่ต้องมายุ่งหรอกไม่ต้องมาพูดหรอกเพราะฉันนั้นจะไม่ฟังคำลวงหลอก
ไม่เชื่ออีกแล้วที่จะบอกกันไปอยู่เขาเถอะดีออกไม่มีความหมายทิ้งฉันเอาไว้ And now I'm brave enough to say goodbye เดินจากกันไปได้แล้ว baby I will move on now ไม่อยากเจอเธออีกแล้ว All our pictures got burned down
ไม่จำเป็นต้องพูดไม่ใช่คนที่ stupid girl
I'm taking back all the words I said
เดินจากกันไปได้แล้ว baby I will move on now ไม่อยากเจอเธออีกแล้ว All our pictures got burned now ไม่จำเป็นต้องพูดไม่ใช่คนที่ stupid girl
I'm taking back all the words I said
'Cause I don't need you no more.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุยแซ่บโชว์
ครับ
exclusive ครับผมเบอร์
ตบมือ นานๆจะโผล่จากหลุมนะแม่เนาะเราสองคน
ใช่ นะคะ อยู่กับดิฉันค่ะ
นะคะ
MacBook เน้นเมาๆค่ะ
และนนนี่เมาเน้นๆค่ะ
อ่า
แล้ววันนี้เราอยู่กับคู่ดูโอคู่ใหม่ของเมืองไทยไทโอ-ติวเตอร์
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับพี่แม็ก
แนะนำตัวหน่อยลูกเร็ว
ครับสวัสดีครับไทโอครับ
สวัสดีครับติวเตอร์ครับผม
อ๋อ แล้วเพลงที่จบไป
ยังไงแม่
คือเพลง Move On
อืม
เหมือนการละครตอนแรก
ทำไมแม่เขา move on กับเรา
เขาดูรังเกียจเธอมากเลย
อยู่แล้วไม่เข้าใกล้เลยงง
เธอดูสิตอนนี้เขาเปลี่ยนที่นั่งแล้วนะ
อย่าเห็นไม่ต้องลองย้ำ
อุ้ยแต่วันนี้น้องนนนี่พี่นนนี่เขาแต่งตัวมารับหนูนะลูกนะดูสิ
จะส่งอะไรอีกเนี่ย
ลองดูหมุนหมุนสิลูกหมุนหมุน
กูว่าแล้ว
ยืนหน่อยยืนหน่อยเร็วยืนหน่อย
ว้าว โอ้ yeah
หมุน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 
นี่
เออ
หนูว่าเห็นชัดเห็นไม่ชัดหันให้น้องเห็นนิดนึง
หยุด เราจะสัมภาษณ์กันไหมรู้จักไหมก็ฟูเทิร์นอะ
หัน มาหาพี่หน่อยหันมาหาพี่หน่อย
อะไรอีก
หันมาหาพี่หันหลังมาหาพี่
นี่ไง
นี่หันหลังหาพี่
นี่ไง
โอ้โห แผนที่โลกมาข้างล่าง
หยุด ไม่ได้สัมภาษณ์กันแล้วมั้งวันนี้
อ่ะแน่นอนเพลง
อ่ะมา
Move On ใช่ไหมลูกเพลงนี้เนี่ยก็คือแบบเขาสองคนแต่งเองนะคุณ
ครับผม
หรอ
ยังไงอยากไปเอาเนื้อหายังไง อ่ะอายุเท่าไหร่พี่นนนี่รู้ไหมว่าอายุเท่าไหร่
19อ่ะ19 18 19
อืม
อืมโอ้17ครับ17
อืม
ใช่เตอร์16ครับ
ฮะ
คุณเด็กมาก
เด็กมาก
แล้วงงมากว่าเขาเอาประสบการณ์ไหนมา
แต่ ใช่
move on
ขนาดเราแก่เบอร์นี้เรายังไม่มีประสบการณ์เลย เรายังอ่อนประสบการณ์กันอยู่เลยอ่ะ
ใช่ไม่มีแฟนเลยโสดนะคะติดต่อได้
เลิกค่ะ
เออ
เนาะหยุดเนาะ
อ่ะยังไงลูก
จริงๆ move on นะครับสำหรับผมกับเตอร์เป็นคนแต่งเอง
อืม
แล้วก็เหมือนกับว่าผมได้แบบ
อืม
ได้ information ได้แบบไอเดียมาจากแบบหนังครับแล้วหนังสือที่ผมอ่านครับ แล้วก็แบบมีเตอร์แบบ
ค่ะ
recommend แล้วก็แบบให้ไอเดียเป็นหนึ่งครับตลอดครับก็ช่วยกันครับช่วยกันแล้วเตอร์แบบ
ใช่มันก็มีแบบ
specifically ก็
เข้ามาเรื่อยๆครับหมายถึงว่าแบบว่าทั้งแบบเรื่องแบบหนังด้วยเรื่องเพื่อนด้วยอะไรเงี้ยที่มันแบบ
อ่าอืม อ๋อ
เก็บมา
เรื่องของเพื่อนไม่ใช่เรื่องของตัวเอง
ใช่เก็บมาเก็บมา
อ๋อ
<laughs>
เนาะ
ใช่ครับประมาณ
ส่ง
เสกสะสมเขา
นั้นครับ
ใช่สะสม
ยังเด็กอยู่
อม
ไว้
เอ
า
ใช่
อไม่เหมือนพี่โนนี่เขาก็ move on
อู้
เป็นวงกลม
อ๋อครับ อ๋อ
โอ้
ขอโทษไม่ต้องเข้าเรื่องฉันก็ได้
<laughs>
รู้ไปเลยว่าฉันยังโสด
แล้ว
สวัสดีค่ะ
หยุด
<laughs> อ่ะแต่แน่นอนว่าเพลงนี้จริงๆแล้วเนี่ยเขามีเวอร์ชันแบบในรายการมาก่อนเพราะว่า
ค่ะ
ใช่
อืม
เขาแข่งขันในรายการ
ค่ะ
แล้วเวอร์ชันนี้มันแตกต่างจากในรายการไงบ้าง
นั่นสิ
จริงๆแทบทุกอย่างเลยครับ
อืม
มันก็ไม่เชิงทุกอย่างมากแต่ก็เรื่องดนตรีเราก็จะ เพิ่มมากขึ้นให้มันแบบ impactful ขึ้นอะไรอย่างงี้แล้วก็เรื่องเนื้อร้องก็ปรับแต่งนิดนึงด้วยใช่
อืม
อืม
บางคำบางคำครับ
แล้วเขาบอกมีท่าเต้นด้วยนะ
อืม
ใช่มีท่าเต้นมีท่าเต้น
ออนอ่ะไหนสอนพี่แม็กหน่อยสิ
เอาพี่แม็กตอนนี้เลยเปล่า
พี่แม็กนำไปสายเต้นนะอย่างเงี้ย
ได้ สอนพี่นี่ได้สอนพี่นี่ได้ครับ
ส่งมาไม่ได้
ได้ได้พี่ดู
แต่เต้นพร้อมกันเลยไหม
โอเคได้ได้เราซ้อมก่อน้ซ้อมก่อน
ได
เราลองนั่งดูก่อนนั่งดูก่อนต้องมีท่ามือยังไงบ้าง
อ่ะ
ใช่ก็คือเดินจาก
เดินจ้า
จาก
กันไป
กันไป
ได้แล้ว
ได้แล้ว
อะไรแล้ว
baby I move on now
Baby move on now
อ้าวผิดข้างนี่ว่ะ move on
now ข้างขวาข้างขวา
อ่ะ
นะ
now
now ใช่
ไม่อยาก
ไม่อยากเจอเธออีกแล้ว
แล้ว
All the picture got
pick got
blurred now
เออ
ไม่จำเป็นต้องพูด
พูดอีก
อีก ไม่ใช่คนที่ stupid girl
แล้วก็
จบแล้วใช่แล้วก็ฟรี Taking back all the word I said
They back all the world I said yeah
เอาละค่ะนะคะใน TikTok
อ่า โอ้ ง่ายมากเลย
ใช่ไหม TikTok อะไรลูก
ง่าย
TikTok
ใช่เต้นกับพวกเราได้นะครับแฮชแท็กไปอยู่กับเขาเถอะดีออกครับผม
เออถ้าเต้นเรียกว่าง่ายมากเดี๋ยวไปดูที่อื่นนะ <laughs> ดูคนอื่นเต้นดีกว่า
ดูน้องเต้นอย่าดูเราสองคนเต้นเมื่อกี้นี้
ใช่ได้เราเหมือนกายภาพนะคะ
งงมากนะฮะอ่ะแต่แน่นอนว่าสองคนนี้เนี่ย
เออ ค่ะ
คืออายุ17 16เนี่ยแต่เขาผ่านการประกวดมาเยอะมาก
อืม ค่ะ
เออเริ่มที่ไทโอก่อนประกวดอะไรมาบ้างลูก
โห
ไปต่างประเทศเลยใช่ไหม
เออใช่
ใช่ครับผมเคยไปแข่งที่อเมริกาครับ
เออเออ ค่ะ
มันเป็น W Copa เป็น World Championships of Performing Arts
อ่าฮะ
อืม
ก็ไปแข่งที่ LA ครับ แล้วก็
ที่ไหน นะลูกนะที่ไหนนะ
represent Thailand LA LA
L
เอา
LA
A
เอง
LA
L A เออ
ใช่
L A
you know oh, LA yes
เออโอเค
LA ใช่ครับ แล้วก็represent Thailand ครับ
อือฮึ
ใช่ครับ
อ่า
ได้รางวัลอะไรมาลูกตอนนั้น
อู้ได้แบบหนึ่งเหรียญทอง
อ่า
สองเหรียญเงิน
อืม
อ๋อ
แล้วก็แบบ ที่สามครับ
อ่า
เหรียญ
เหรียญทองแดง
เหรียญทองแดง
ทองแดงใช่
รางวัลมาเยอะอ่ะ
บ้างครับมีบ้างครับ ผมแบบแข่งแข่งเยอะอยู่ครับ
เออ ตอนนั้นร้องเพลงอะไรจำได้ไหม
โอ้โห
ที่ได้เหรียญทองตอนนั้น
ตอนนั้นร้องเพลงอะไรเหรียญทอง เป็นเพลงแบบ เพลง variety ครับ คือเป็นเพลงที่แบบ
เพลงอะไรลูกเพลงอะไรนะ
สมกันเยอะ variety
วาไรตี้
variety yes
อ่าโอ เค
yes yes
เนี่ยฉันคุยได้แล้วฉันคุยได้
yes
เออนี่ลองคุยกับพี่นนนี่พี่คนนี้เขา
Yeah.
speak เลย
ได้ครับ
Yeah, I like อังกฤษ English.
So you actually understand English?
Yeah, I understand. <laughs> ได้ I stand up please, thank you.
Oh, I said you understand English?
Yes, I understand อยู่ยังไงนี่ I stand up อยู่
No, that's stand up. Like understand คือแบบเข้าใจ
Under แปลว่าใต้ นั่ง stand ใต้เข้าไป Understand
เออแปลว่า
เข้าใจไหม
เข้าใจไหม
อ๋อ
เอ้ยฉันไม่ได้โง่นะเออ
นี่แกล้งเขาแกล้ง
อ่ารู้
ฉันแกล้ง
เออ
รู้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 
โง่แต่
she don't stupid นะ and very stupid
<laughs> Don't stupid.
หยุด หยุด stop
อ่ะ แต่จุดเด่นของเขาเนี่ยคือการร้องเพลงแบบสากล
อ่ะ
ขอสักท่อนหนึ่งได้ไหมเพลงอะไรก็ได้
Let's take our time tonight, girl. Yeah. Above us, all the stars are watching. There's no place I'd rather be in this world. Yeah. Your eyes are where I'm lost in. Underneath the chandelier, we're dancing all alone. There's no reason to hide what we're feeling inside right now.
อืม
เอาละค่ะเก็บตัวนะคะตอนนี้นะคะ
เออ
เป็นคอนเสิร์ตนะคะ แต่นี่เราเคยร้องเพลงลูกทุ่งไหม
ลูกทุ่ง
ใช่ หนูเคยร้องเพลงลูกทุ่งไหมเดี๋ยวพี่มีตัวอย่างให้ดูให้เขาสอน
ได้ครับ
ได้
อืม
เอาเพลงแบบว่าฟาดฟาด
เออ
โชว์ลูกคอให้น้องเขาดู
ได้ ได้
ป่ะหนึ่งสอง
เพลงอะไรดีเลือกมา
ดาวเรืองดาวโรย
โอ้
ได้เขารู้จักหรือเปล่าหรอก
ไม่รู้จักครับ
เห็นไหมจบ
อ่ะให้เขาฟังลองดู
ฟังเรา
ฟังได้ฟังได้
แล้วหนูจะ
เดี๋ยว
ฟัง
ฟังเลยหนึ่งสองสาม
ตอนทำนา
ว้าว
ข้าชื่อดาวเรือง พอเข้าในเมืองชื่อข้าเฟืองเลืองเลือ เป็นดาราหน้าปกหนังสือ เออ เอยข้าเปลี่ยนชื่อเป็นแววดาวแววดาวเรืองสักเรื่องเรื่องรองแมวจ้องแมวมองความผุดพองแผ่วพราวคำเยินย่อ
ไปทางนู้นด้วยมันตกเฟรมเออ
อ๋อได้กันเกลียวกราว
เออ เออ
ด้วยข้าสาววิไล เง
โอเบ้อร์
นะ
มี MV ประกอบด้วยเห็นไหม
สุดยอดสุดยอด
MV ด้วย
เคยฟังมาก่อนไหมเพลงลูกทุ่งอย่างนี้นะ
ลองดีมากเลยครับลองดีมาก
เอ้ย
ขอบพระคุณมากค่ะคุณน้อง
I
ทำไมไม่ได้แชมป์นะ
เออ คนนี้ เขาประกวดมากับมันลูก
so good so good
อ๋อเหรอครับ
เออ
เออเขาประกวดมาเหมือนกัน
สุดยอดมากสุด
ใช่
แต่แค่เขาตกรอบแรก
ยอดมาก
เน้นตกรอบไม่เน้นเข้า
นั่นเอง เข้าร่วมไม่ได้เข้ารอบ
รวมเข้ารอบ
เออเดี๋ยวลองไปติดต่อกันดูเผื่อหนูเรียนลูกทุ่งนะลูกนะ
ได้ครับแบบ
ใช่แม่เดี๋ยว
ลองเพลง
อืม
DM กันมาเลยนะคะ
<laughs>
ที่ว่างเขาเบาๆกลางคืน
17 17 ท่องไว้17 17
มาแล้วมาแล้ว
ลัด
มาแล้วมาแล้ว
สอนไม่ยากหรอกเนี่ยอยู่ด้วยกันวันเดียวก็สอนได้แล้ว
เออ ลองดูไหมสักท่อนหนึ่งไหม
สักท่อนหนึ่ง
สอนดิ
เอาตอนนี้เลยเหรอแม่
เอาลองดิ
เอาจริงไหมเนี่ยเอาค่ะได้ครับได้ครับลองดูก็ได้ครับ
เอาลองดูสักท่อนหนึ่ง
ลองสักท่อนไหมครับ
พา ไปลอง
อ่ะพาไป
พา ไปลอ
เนี่ย
เออ
ผ่านกล้องถ่ายหนัง
ผ่านกล้อง
ผ่านกล้อง
ถ่ายหนัง
อ่ะเขาก็ร้องได้นี่แม่
เออเขามี R&B ไง R&B
R&B
เออ
Rhythm and Blues
ไม่เขาเก่งเนาะเอาดีๆ
เออ
ขอบคุณครับ
เด็กเก่ง
เขาเก่ง
ขอบคุณครับ
พี่เก่งพี่เก่ง
หูเขาดีอ่ะ
เออ อ่ะไทโอไปแล้วติวเตอร์เมื่อกี้นี้เห็นได้ยินแว่วๆประกวดอะไรมาบ้างลูก
ใช่ไหม คนนี้บ้าง ค่ะ
ของก็ส่วนใหญ่จะเป็นเต้นครับประกวดเต้นมากกว่าใช่
พี่คนนี้ก็เต้นเก่ง
อีกแล้
พี่อย่าร้องเก่งพี่
ว
อ๋ออันนี้เต้นเก่งต้องโชว์ต้อง
รู้ตัว คนนั้นก็เต้นเก่ง
อีก
โชว์
ต้องโชว์
แล้ว
แหม
ต้องโชว์
อีกแล้ว
จะเป็นแจ๊สก็ได้
ต้องโชว์
อ่า
ต้องโชว์
ปกติรู้ไหมปกติเขาเรียกว่าบาสโลป
เอามาสนุก
สอนหน่อยเร็วๆหนึ่ง
popping อ่ะสอนพี่ popping อ่ะ popping
popping อะไร
สอนหน่อย
เตอร์สอนครับ
ต้องสอนพี่หน่อย popping
โอเคมันก็คือต้องเก่งต้องเก่งแขน
เดี๋ยวนะ ถ้าลูกยังลำบากจะสอนให้เขาสอนเต้นกูงง
เอาเนี่ย popping อ่ะ
อ่ะ
เก่งแขนต้องเก่งแขนเก่งแล้วแค่เก่งแต่ว่ามันเก่งเก่งนานขึ้นเอ้ยเก่งเก่งเร็วขึ้นก็จะแบบเปาะเปาะ
ยิงแขน อ่า อ่า อ่า
เอออะไรอยู่อะไรอยู่เปาะอ่ะอ่ะอ่ะ
เออ
เอ๊ะ แปลกๆละ
เออ ได้ไหมได้ไหมลูก
ได้ครับได้ครับ เออ
เห็นไหมเออ
Damn.
คอนโทเจลลี่แบร์มาก
สุดยอดสุดยอดครับ
เออ
ฝั่งนี้เขาฝั่งเต้นแต่
เออ
ใช่
เขาก็ร้องเพลงได้และที่สำคัญคือเขาพาก
ค่ะ
ถ้าจะพากหนังพาก
หนัง
หรอ
การ์ตูนด้วยใช่ครับอย่างกันแล้ว
เดี๋ยวหนูพากเสียงไปนะแล้วให้เดี๋ยวพี่นนนี่อ่ะเขาเป็นตัวละครตัวนั้น
อ๋อ เป็นโอเคได้ครับ สวัสดีครับ ชื่อนนนี่นะครับ วันนี้แต่งตัวหล่อครับ แมนแมนครับผม มีซิกแพคครับ หล่อเท่มากครับ สนใจไหมครับวันนี้ กินบาร์กันต่อ เอ้ย ไปบาร์กันต่อไหมครับ ร้องลูกทุ่งนะครับวันนี้ ที่ร้องไปเมื่อกี้ร้องไงนะฮะ ไม่มีสิพา เอ้ยเพลงอะไรไม่รู้นะครับ เล่นไปก่อนนะ
แมน แมน แมนมาก
ขอบคุณครับ
แมนมาก
ฝืนตัวแม่มากคือลุคเนี่ยเป็นผู้หญิงแล้วเข้าใจปะ
ขอโทษขอโทษ
เออลุคคือแบบสาวหวานสาวเปรี้ยวเซ็กซี่อ่ะ
ไม่ แต่งตัวแม่แต่หน้าพ่อ
เออ ได้ ได้
หนวดเขาไม่ได้โกนนะวันเนี้ย
โกแต่มันขึ้นอีกแล้ว ใครมีเลเซอร์คลินิกไหนเขาได้นะคะเลเซอร์นะคะเราสองคนเรายินดีไปรีวิวค่ะ
อ่ะหางานนะลูกเนาะ
เออ
กลับมาที่สอง
ค่ะ
คนนี้เนี่ยเห็นว่ามันเป็นรายการเนาะรายการแข่งขันมีเด็กเยอะแยะ20คนแล้วตอนแรกที่แบบเห็นกันรายการเนี่ยตอนนั้นรู้สึกไงแบบคนนี้มันเก่งเว้ยมันเป็นคู่แข่งอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นรู้สึกไงเอาไทโอก่อน
อืม อืม
จริงๆ ในรายการ The Two เราแบบเรามองกันเป็น family มากกว่าครับ ไม่ได้มองกันเป็นคู่แข่งครับ
อ่าฮะ
เหมือนกับแบบโชว์อะไรก็ตามก็แบบพยายาม support กันตลอด พอผมเห็นเตอร์แบบ perform แล้วผมก็แบบเออโดนดึงดูดไปแบบภายใน skill set ของเตอร์ครับ
อ่า
ก็แบบเตอร์เป็นคนที่แบบเต้นและมีเสน่ห์มากครับ แล้วก็แบบพอรู้อีกว่าเตอร์เป็นแบบเขาเป็นคนที่ครีเอทีฟเหมือนกัน ในด้านการทำโชว์ ในด้านการแต่งเพลงอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบเออ เก่ง แล้วก็อยากมาแบบทำ masterpiece กับเตอร์
อ่า
ใช่ครับแต่ masterpiece ในที่นี้คือเป็นโชว์ครับ
อ่า
ครับ
เนาะ ฝั่งเราล่ะติวเตอร์
ผมก็เหมือนกันครับคล้ายๆกันเลยเพราะว่าแบบพวกเราไม่เคยมองเลยอุ้ยคนนี้คู่แข่งนะอะไรเงี้ยใช่เราก็จะแบบเออแบบเออคนนี้เก่งดีอุ้ย
อือฮึ
my god โชว์วันนี้เท่มากแล้วก็จะคอย support กันตลอดใช่
อืม
แล้วมองเห็นไทโอวันแรกที่แบบเจอก็แบบได้ยินไทโอร้องสากลก็
อืม
อืมอืม
แบบโอ้โหคนนี้มันร้องสากลดีเว้ยอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบเอออยากคู่ด้วยอยากทำงานด้วยใช่
เออ เออ
แล้วแบบอยากคู่กันตั้งแต่แรกเลยไหมตอนแรก
ครับใช่ครับ
เนาะแบบ
ไม่รู้ของไทโอไม่รู้แต่ของเตอร์ก็แบบตั้งแต่แรก
ไทโออ่ะอยากคู่แบบติวเตอร์เลยไหม
อืม อืม not sure ครับ เพราะว่าผมก็แบบมองคนอื่น แต่ว่าภายในสุดท้ายแบบออกจากทุกคนผมรู้สึกว่าแบบเออเหมาะสุดคือเตอร์ครับ
เออ
แน่นอนครับ
คือเคมีเข้ากันสุด
ใช่ครับให้มันเข้ากันสุดครับ
ใช่
เออเออ
ใช่ครับ
แล้วพอเสร็จปุ๊บได้มาทำโชว์ด้วยกัน
ค่ะ
จนชนะ
yes
อืม
รู้สึกไงบ้างสองคน
เฮ้ยผิวปากเลยเหรอ่ะ <laughs>
อ๋อรู้สึกผิวปาก สบายสบายครับ
อืม ดีใจมากครับ แล้วก็แบบดีใจที่แบบมีคนได้แบบเห็นโชว์ของพวกเราแล้วแบบปลื้มใจกับโชว์ของพวกเราแล้วก็โหวตให้พวกเราชนะครับ ก็แบบ very happy ครับ very happy จริง ๆ ครับ
อืม
อืมอืมอืม
อ่ะแล้วติวเตอร์ล่ะ
แต่มันก็แบบเหมือนเราก็ทำอยู่ในรายการนี้มาตั้งแต่
and grateful
EP แรกๆ แล้วมันก็แบบเออแบบ push ตัวเองมาเรื่อยๆ จนแบบมาถึงรอบสุดท้ายได้ทำงานกับไทโอ
อืม
แล้วมันก็รู้สึกว่าแบบเออมันก็ เป็นเราจริงๆ เพราะเราได้ทำผลงานที่เป็นเราจริงๆออกมามันก็เลยแบบรู้สึกดีมากแล้วเราก็แบบแต่งเองด้วย
อืมอืมอืม
เราก็เลยแบบโอ้โห แล้วทุกคนชื่นชอบเราก็แบบภูมิใจกับตัวเองกับไทโอด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออและสุดท้ายก็ได้เป็นศิลปินคู่แรกของ 24 Entertainment บ๊อบ
ใช่ โอ้แต่เขาบอกอยู่กันมาหลายเดือนแล้วใช่ไหม
เออ
ทีเนี้ยแบบเราก็อยากรู้แบบว่านิสัยของแต่ละคนนะอยากให้แต่ละ
ใช่
เออ
คนมาเมาส์สองคนกันหน่อยว่าคนนี้เมาส์คนนั้นคนนั้นเมาส์คนนี้หน่อยเออ
เริ่มอันแรก
เออเป็นยังไงบ้าง
ภาษา
เออ
โอ้
เออ ติวเตอร์เมาส์ซิว่าไทโอครับเป็นยังไง
เออ
ภาษาไทโอภาษาไทยไทโอจะแปลกๆครับ
เออ
เออแต่คือเตอร์อยู่กับไทโอเตอร์ภาษาไทยเตอร์ก็จะลดด้อยลงไปด้วย เพราะว่าเราก็จะไม่รู้ว่าเอ๊ะอันไหนมันของจริงอันไหนมันถูกหรือผิดอะไรอย่างงี้
เออเออ เขาภาษาไทยจะลดด้อยลงไปด้วย
ใช่ คือจะมีคำว่าตรงไปตรงมา อันนี้คือคำที่ถูกต้องใช่ไหมครับเทโอพูดว่าตรงมาตรงไป
เออ อืมอืม
จนเตอร์คิดว่าคำไหนคือคำที่ถูกกันแน่ก็เลยเลือกใช้ไม่ถูกเลย
เออ
ก็แบบงงไปเลย
อ่ะแล้วสรุปว่าตรงมาหรือตรงไปลูก
ตรงไปตรงมาครับ
อ่า
อ่
อ
โอเคโอเค
า
่า
Yeah, ตรงไปตรงมา
ก็ตอนนี้ครูภาษาไทยกำไม่เลียวแล้วนะครูภาษาไทยแต่หลายท่านนะคะงั้นเดี๋ยวให้แบบน้องอีกคนหนึ่งเมาส์ติวเตอร์หน่อยให้
<laughs>
เออไทโอมาติวเตอร์หน่อย
ไทโอเมาส์ติวเตอร์หน่อยยังไง
เตอร์ เออเตอร์แบบ friendly จริงๆ friendly ที่นี้คือแบบเออ support ผมในแบบหลายด้าน
เออ
อ่า
as in แบบเข้าใจผมแล้วก็แบบเออเอาไว้ support ผมในแบบในแม้แต่แบบจะเป็นเรื่องการแบบพูดภาษาไทยก็ตาม หรือว่าจะเป็นในการแบบเออ perform ก็ตาม
ฮะ
ใช่ครับ ก็แบบ
อืม
อืม
ช่วยแบบ support ตลอด แล้วก็เข้าใจแล้วก็ใจเย็นๆกับผมมาก
อ่า
เป็นคนที่แบบ calm down
อืม
อ่า
ได้ดี
เออเขาก็ช่วยกัน
เออ
ไม่น่าจะไปให้เมาส์นะอันนี้นะน่าจะเป็นเรื่องดีๆนะเออเรื่องชม
แล้วเจอกันเรื่องชม ต่างจากเมื่อกี้นะไปบอกเขาว่าเนี่ยภาษาไทยผมงง
เออ
คนละมูดเลย
อ่ะแต่ให้เมาส์คนนี้ดีกว่า
เออ
ผู้บริหารค่าย
พี่คริสหอ
อืม
คริสหอวาง
วัง
นี่ค
เป็นยังไงบ้าง
เออ
ริส
ดุไหม
พี่คริสดุบางอย่างครับ แบบว่าก็แค่เหมือนเตือนแล้วมากกว่าเออว่าควรทำแบบนี้ทำอย่างงู้นอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องการวางตัวหรืออะไรพวกเนี้ยครับใช่ครับ
เออ และพี่คริสครบทุกอย่างไหม
พี่คิด แล้วเขาแนะนำอะไรบ้างเขาเตือนอะไรบ้าง
อืม
แต่แบบเออวิธีการพูดวิธีการแบบเจอผู้ใหญ่กับอะไรอย่างเงี้ยครับก็เขาก็บอกเขาก็เตือนตลอดว่าแบบเออวางตัวยังไงอะไรอย่าง
ฮะ
เออ
เงี้ยครับก็ช่วยเราในแบบ
อ่า
เออด้านการเป็นศิลปิน
อ่
อ่
ใช่
า
ใช่
า
ใช่ใช่
ครับ
เนาะ
เนาะ
อ่ะแน่นอนสุดท้ายมาถึงนี่ฝากเพลงนี้หน่อย
ภาค
Move On
ได้ครับ
ได้ครับ
ติดตามได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้างลูก
ได้ครับ Move On นะครับ Out now ไทโอ-ติวเตอร์ at 24 Entertainment นะครับ ก็ไป stream กันได้นะครับ and music ก็ out now on all music streaming platform นะครับ ก็ไป stream กันได้นะครับ
ใช่ครับ แล้วก็ยังสามารถเต้นกับพวกเราได้ใน TikTok นะครับ #ไปอยู่กับเขาเถอะดีออกครับผม
ดีออก
อ๋อ
yeah
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ใช่
MV เออเออเลิศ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 
MV ดีมาก และที่สำคัญดิฉันได้แว่วๆมาว่าเขาจะมี Special Track ด้วย
ใช่
เร็วๆนี้เร็วๆนี้
เร็วๆนี้
หล่อนนี่มันรู้ทุกเรื่องจริงๆเลยนะ
<laughs>
แน่นอนฉันติดตามมาตั้งแต่ในรายการ
เออ
อืม
เลิศ
อ่ะและแน่นอนนะคะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณน้องไทโอและน้องติวเตอร์มากๆค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อย่าลืมไปติดตามน้องได้นะคะใน YouTube 24 Entertainment
ครับผม
Yes.
นะคะและแน่นอนค่ะวันนี้คุยแซ่บโชว์ Exclusive ค่ะอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
ค่ะ
อยู่ในช่อง YouTube Orange Mama นะคะ
Orange Mama ค่ะ
และวันนี้ MacBook เน้นมาเมาส์ค่ะ
และนนนี่เมาเน้นๆค่ะ
วันนี้กับไทโอและติวเตอร์ลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ว้า
สวัสดีครับ
ดูคุยแซบโชว์เสร็จแล้ว
อย่าลืมกด subscribe นะครับ and turn on the notifications.
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ